สวัสดีครับแฟนหมัดมวยก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกพลังใหม่พุธที่ 30 กรกฎาคม พศ 2568 ที่เวทีมวยราชดำเนินเริ่ม 18 นาฬิกาเป็นต้นไป เราวิเคราะห์วิจารณ์สดกันวันต่อวันนะครับวิเคราะห์วิจารณ์หลังชั่งน้ำหนักนะครับ ก็เหมือนเดิมครับก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับ หรือว่าพิเศษท่านไหนมองหาที่เล่นมวยพักยกหรือลุ้นกีฬานะครับแอดไปที่ PJ168 นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับมีครบจบในที่เดียว มาเข้าสู่วิเคราะห์วิจารณ์กันเลยครับศึกพลังใหม่คู่ที่1นะครับเพชรสยามเพชรนินเกตนะครับพิกัด128 ปอนด์สร้างได้ 129.2 ลด 1.2 นะครับ จะพบกับพญาไก่ FA กรุ๊ปนะครับพิกัด 128 สร้างได้ 126.5 ขาด 1.5 นะครับ เพชรสยามอายุ 23 ปี สูง 168 ปล่อยๆ 63 กิโลนะครับเป็นมวยซ้ายเดินบู๊เคยชนะคะแนนมาที่ราชดำเนินนะครับ กระโหลกการผ่านมวยชกมวยมา 60 กว่าไฟนะครับ เป็นมวย ซ้ายเตะขาต่อยหมัดนะครับบูดุดันวงในมีป้ายมีขวางนะครับ สำหรับเจ้าเพชรสยามมาดูเจ้าพญาไก่ครับเจ้าพญาไก่ อายุ 25 ปีสูง 170 ปล่อยๆ 62 63 กิโล เป็นมวยเข่าเคยแพ้คะแนนมาที่ราชดำเนินนะครับ1ครั้ง แพ้กันเบียดอิดอัดนะครับวันนั้น ต่อยมวยมา100 กว่าไฟนะครับ คู่ที่1ผมออกชอบไปที่เพชรสยาม เพชรนินเกตนะครับจะเอาชนะคะแนนพญาไก่เอฟเอกรุ๊ปไปได้ครับ ดูว่าเพชรสยามมีลูกตื้อลูกหนักลูกแรงนะครับบทเบียดไปปลายเพชรสยามดีกว่าครับออกชอบไปที่เพชรสยามครับคู่แรก คู่ที่2นะครับซาวานสอบุญมีฤทธิ์พิกัด122 ปอนด์สร้างได้ 121.5 ขาด 0.5 นะครับ พบกับ อีออนแก้วสำลิดนะครับพิกัด122 ปอนด์สร้างได้ 121.5 ขาด 0.5 นะครับเซอร์วานอายุ 26 ปีสูง107สูง 167 เป็นมวยครบเครื่องนะครับ กระดูกการผ่านมวยวันนี้ดูว่าดีกว่า ส่วนเจ้าอีออนแก้วสำลิดอายุ 24 ปี สูง 165 ปล่อยๆ 59 กิโล เป็นมวยบู๊หายจากมวยไทย 5 ยก ในเมืองกรุงไป 7 เดือน ต่อยมา 8 ไฟนะครับ คู่ที่ 2 วันนี้ผมออกชอบไปที่เซอร์วัน สอบุญมีฤทธิ์นะครับกระดูกการผ่านมวยดีกว่าครับจะเอาชนะคะแนนอีออนแก้วสำลิดไปได้ครับคู่ที่ 2 มาถึงคู่ที่ 3 นะครับรองคู่เอกวีรพลพอบำรุงสิทธิ์นะครับพิกัด 124 ปอนด์สร้างได้ 124.2 ลด 0.2 พบกับชาติพยัคฆ์ล้านนาวอเตอร์ไซด์พิกัด 124 ปอนด์สร้างได้ 124.2 ลด 0.2 วีรพลอายุ 24 ปีสูง 169 ปล่อยๆ 60 กิโลกรัมนะครับ เป็นมวยครบเครื่อง สถิติ การผ่านมวย 6-70 ไฟนะครับ สำหรับเจ้าวีรพลส่วนชาติพยัคฆ์อายุ 18 ปีสูง 170 ปล่อยๆ 60 กิโล เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเหมือนกันนะครับ นอกได้ในดีต่อยมา 50 กว่าไฟ คู่ที่ 2 ออกชอบไปที่ เจ้าวีรพลสบำรุงสิทธิ์นะครับ จะเอาชนะซาดพยักล้านนาวอเตอร์ไซด์ไปได้ครับเดชช่วงเช้าเปิดวีรพล 7-4 ไอ้ 11-8 มาถึงคู่เอกนำรายการนะครับคู่ที่ 4 บุญชูสอบุญมีฤทธิ์พิกัด 126 ปอนด์สร้างได้ 126.4 ลด 0.4 พบกับพายพยัคฆ์สอสมหมายนะครับพิกัด 126 ปอนด์สร้างได้ 127.2 ลด 1.2 นะครับ บุญชูสอบุญมีฤทธิ์อายุ 20 ปี สูง 170 ปล่อยๆ 60 61 กิโลนะครับ เป็นมวยเข่า หายจากมวยไทย 5 ยก ในเมืองกรุงไป 3 เดือนนะครับ กระดูกการผ่านมวย 50 กว่าไฟต์นะครับ ส่วนเจ้าลายพยัคฆ์อายุ 22 ปี สูง 185 ปล่อยๆ 61 62 กิโล เป็นมวยซ้าย เข่าใน เป็นมวยครบเครื่องนะครับ นอกไล่ในดี กระดูกการผ่านมวย 90 กว่าไฟต์นะครับ คู่นี้เด็ดช่วงเช้าเปิดเจ้า บุญซูสอบุญมีฤทธิ์ 7-4 นะครับ คู่ที่ 4 คู่เอกนำรายการชอบไปที่บุญซูสอบุญมีฤทธิ์นะครับ จะเอาชนะพายพยัคฆ์สอสมหมายไปได้ครับคู่ที่ 4 มาถึงมวยรักมวยชอบ 2 ตัวเน้นๆนะครับ ตัวที่ 1 ครับ วีรพลปอบำรุงสิทธิ์นะครับ ตัวที่ 2 บุญชูสอบุญมีฤทธิ์นะครับมวยรักมวยชอบ 2 ตัวเน้นๆหาจังหวะเข้าเล่นเอานะครับไปกดเลทกดพักยกกันได้ เป็นไงกันบ้างครับมุมมองทัศนวิจารณ์วันนี้ถ้าชอบการวิเคราะห์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับพิเศษท่านไหนอยากได้วิเคราะห์วิจารณ์สดก่อนใครพร้อมทีเด็ดกดเข้าร่วมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับหรือแอดไปที่ PJ168 นะครับเรามีทีมงานส่งตรงให้ทุกวันวิเคราะห์วิจารณ์มวยสดพร้อมทีเด็ด สำหรับ วันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า กับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ